สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอน framework ที่ชื่อว่าตัว FastAPI นะครับ เป็น Backend Web Framework นะครับ ของฝั่ง Python นะครับ ซึ่งเอาไว้ทำพวกเว็บ เอ พี ไอ นะครับนะพวก เอช ที ที พี GET POST ต่างๆ ที่มีการรับส่งเป็น JSON แล้วก็มีการ มีความสามารถที่จะใช้ในการเขาเรียกว่า ส่งหรือสื่อสารกับพวก Front End ที่เขียนด้วย Angular React หรือ Vue.js แล้วก็ทำการดึงข้อมูลนะครับ หรือส่งไปประมวลผลต่อที่ด้านหลังนะครับ อย่างเช่นการดึงข้อมูลเนี่ยก็สามารถที่จะทำการทำงานร่วมกับ Database นะครับ ผ่านพวก โอ อาร์ เอ็ม อย่างเช่น กรณีพวก Postgres นะครับ MySQL นะครับ ซึ่ง เจ้าตัว FastAPI เนี่ย มันก็จะพูดง่ายทำงานคล้ายๆเหมือนฝั่ง Node.js ที่ชื่อว่า Express นะครับ หรือ Golang ที่ชื่อว่า Gin ก็คือมันก็จะมีเหมือนกับ middleware ที่คอยอำนวยความสะดวกให้เรา ความสามารถพื้นฐานนะครับที่จะต้องมีที่ฝั่ง backend อย่างเช่นการทำ เอ พี ไอ Router คือการกระจาย route เป็นหลายๆไฟล์นะครับ รวมถึงพวก data validation นะต่างๆนะครับ มีหมดเลย คราวนี้สำหรับคนที่ <laughs> อาจจะเคยเขียน Python มานะครับ แล้วก็เคยได้ยินอีก framework หนึ่งที่เป็น Micro Web Framework ที่ชื่อว่าตัว Flask Framework นะครับ ตัว Flask Framework เนี่ยนะครับ ตัว Flask Framework เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ไอ้นี่คือกระติกน้ำนะ ตอนแรกผมก็พยายามจะแปลว่ามันแปลว่าอะไร มันคือกระติกน้ำนะครับ เจ้าตัว Flask Framework ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำได้ทั้ง Front แล้วก็ Back นะครับ แต่ว่ามันจะไม่เด่นในฝั่งของ Back คือพูดง่ายเน้นเป็นลักษณะการทำเว็บขนาดเล็กไม่ใหญ่มากนะ เป็น Micro Web นะครับ Framework ถ้าเกิดเราต้องการทำแบบ Framework ที่เน้นทางด้านฝั่ง Back End เลย แล้วฝั่ง Front End เนี่ยอาจจะเขียนด้วย Vue React อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะแนะนำที่ตัวตัวที่เป็นตัว Flask Framework มากกว่านะครับ เอาละ ถามว่ามันพร้อมใช้ในแง่ของ Production ไหม พร้อมนะครับ ก็หลายคนใช้อยู่นะครับ เอาละคราวนี้วิธีการติดตั้งติดตั้งไงนะครับ ก็มาที่เว็บไซต์นี้ได้ก่อนนะครับ ก็คือตัว fast เอ พี ไอ นะครับ tangolo com นะครับ ซึ่ง ในกรณีนี้นะครับ ในกรณีของเจ้าตัว ภาษา Python นะครับ ถ้าเกิดคนไหนยังไม่เคยเขียน Python มาก่อนเนี่ย ผมแนะนำให้ไปดูคลิปนะครับ ซึ่งผมมีอยู่ใน channel ของทาง CMDev นะครับ ก็คือการเขียน Python ก็จะเป็นซีรีส์ยาวๆอย่างนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวผมทำการก๊อปเจ้าตัว playlist เนี่ยไว้ใต้ description ของ YouTube นี้แล้วกันนะครับ เอาล่ะ เรากลับมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ new project แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ลองเขาเรียกว่า ลองใช้งานเบื้องต้นดูพวกการทำเว็บ เอ พี ไอ get post นะครับ ทั่วๆไปว่ามันทำงานยังไงนะครับ เบื้องต้นก่อนก็ผมลง วี เอส Code นะครับ แล้วก็ผมได้ทำการ เคลียร์ทุกอย่าง ผมก็เลยทำการ new project ใหม่ในการมาที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก folder open แล้วก็ผมจะทำการเลือกโฟลเดอร์ desktop ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ new นะครับ แล้วก็จะเป็น hello นะครับ แล้วก็ fast นะครับ เอ พี ไอ นะครับ enter เลยครับ แล้วก็กด open จากนั้นผมจะทำการ new file ขึ้นมาเป็นไฟล์หนึ่งนะครับ ตั้งชื่อว่า main dot py นะครับ แล้วก็มาที่เมนู terminal new terminal ครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นเครื่อง Windows ก็ให้ระวังนี้นะครับ ถ้าคุณเป็น PowerShell นะครับ ก็อาจแนะนำให้เปลี่ยนเป็น ซี เอ็ม ดี แล้วกันนะครับ หรือ Command Line เพราะว่ากรณีเครื่อง Windows ถ้าเกิดเราใช้ PowerShell ไม่คล่องเนี่ย ผมแนะนำว่าใช้เป็น ซี เอ็ม ดี ดีกว่า PowerShell มันจะเหมาะกับงานพวกงาน Infra งานพวก Network มากกว่านะครับ พวกงาน Config เอาล่ะ พอเราเปิดขึ้นมานะครับ วิธีการเช็คก่อนก็คือเรามีการลง Python แล้วหรือยัง แล้ว Python ที่เราจะลงเนี่ยต้องเป็น Python เวอร์ชัน สามจุดเจ็ด ขึ้นไปนะครับ ก็พิมพ์ก็ Python ครับ แล้วก็ขีดขีดเวอร์ชันครับ ก็ผมมีเวอร์ชัน สามจุดเก้า นะครับ คราวนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็จริงๆเนี่ยเวลาผมจะลงแพ็กเกจหรือโมดูลโมดูลเสริมเนี่ย ผมจะชอบใช้ตัว pip env มากกว่านะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าพอดีเจ้าตัวเว็บไซต์เขาเนี่ยเขาก็จะเน้นแบบเน้นแบบพื้นฐานนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอเรา scroll ลงมานะครับ จากหน้าเว็บไซต์เขาเนี่ยเขาก็จะมีพูดเรื่องการติดตั้งนะครับ เขาใช้เป็นพิมพ์ธรรมดานะครับ ก็คือ pip นะครับ install แล้วก็ทำการ copy นะครับ แล้วก็ไปวางที่ตรงบริเวณนี้เลย คราวนี้สำหรับคนที่ พอไปวางปุ๊บเนี่ยแล้ว enter เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ทำการ set alias นะครับของเจ้าตัว pip เพราะบางคนเนี่ยลงเป็น Python สาม ไปเลย แล้วก็ไม่ได้ set ตัว alias หรือชื่อชื่อย่ออีกชื่อหนึ่งดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องเก็บเป็นต้องทำการเปลี่ยนจาก pip ธรรมดาเป็น pip สาม เพื่อมันสามารถลงได้นะครับ ซึ่งโอเค พอดีผมลงไว้อยู่แล้วมันก็เลยรวดเร็วนะครับ คราวนี้เราก็จะลงตัวต่อไปครับ มันชื่อว่าตัว Uvicorn นะตัว Uvicorn เนี่ยนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน เป็น Micro Web Server แบบ ASCII นะครับ ซึ่งถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับพวกถ้าเป็น Node ก็เหมือนพวก Serve อะไรพวกเนี้ย เอช ที ที พี Server ที่เอาไว้จำลองเว็บเซิร์ฟเวอร์แบบง่ายๆนะครับ บางทีเราไม่ต้องการรันบนเว็บเซิร์ฟเวอร์จริงจังอย่างเช่น Nginx เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ คราวนี้ตัวนี้เวลาก๊อปเนี่ยต้องระวังอย่าไปก๊อปคำว่าไอ้ standard หรือก๊อปแค่นี้พอนะครับ ก็มาใส่เพิ่ม แล้วก็เป็นเลขสามนะครับ จริงๆยังต้องใช้ตัวอื่นอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยทยอยทำแล้วกัน ก็โอเค แล้วนั้นเขาจะมีโค้ดตัวอย่างให้นะครับ ก็กดก๊อปเลยครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ผมก็จะทำการก๊อปใส่เข้าไปที่ main dot นี่นะครับปุ๊บ เอาละจากโค้ดเนี่ยถ้าเกิดใครเคยเขียนพวกภาษา พวก Node.js มาเนี่ย ก็จะรู้สึกเลยว่า เออ เฮ้ย มันคล้ายๆกันนะครับ ผมก็จะทำการเขาเรียกว่าเหมือนโหลดเจ้าตัวโมดูล typing เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความสามารถของการทำ optional คือ parameter บางอย่างนะจะส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้นะครับ แล้วก็มีการโหลดเจ้าตัวโมดูลที่ชื่อว่า FastAPI แล้วก็โหลดตัวคลาสที่ชื่อว่า FastAPI นะครับ ผมทำการสร้าง instance ชื่อ app นะครับ และนั้นก็เริ่มมีการนิยาม route นะครับ ซึ่งไอ้ route เนี่ยนะครับเราใช้ตัว syntax ก็คือตัว decorator ในการกำหนดว่า route ตัวนี้คือที่ route map กับฟังก์ชันต่อไปนี้นะครับ ซึ่งโดย default เนี่ยมันจะทำการ return เป็นข้อมูล JSON นะครับ คุณก็เพียงแค่ปั้นตัวข้อมูลเชิง object นะครับ มันก็จะ return กลับเป็น JSON ให้เราเลย ที่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นกรณี เอช ที ที พี get นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะ syntax ของ param เอาละคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าจะ test ยังไงนะครับ ก็กลับมาตรงนี้วิธีการ test ก็เราจะต้องทำการ run นะครับไอตัว uvicorn uvicorn นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ครับ แล้วก็ colon ตามด้วย instance ที่เป็นแอปนะครับ แล้วก็ในเคสนี้มันก็จะมี option เหมือนกับพวก micro web server ทั่วๆไป เช่นขีดขีด reload มันจะทำการ detect ว่าถ้าเกิดไฟล์มีการแก้ไขเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะทำการ rerun ตรงนี้ใหม่ เพื่อให้เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์อย่างเงี้ยซ้ำๆนะครับ แล้วก็ขีดขีด port เราสามารถกำหนด port ได้ด้วยครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ย มันก็จะเป็น port default นะครับ ในเคสนี้ผมจะ enter มันก็จะทำการ run port default มันคือ port แปดพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ happy เราสามารถกด Ctrl C แล้วก็ผมขออนุญาตเคลียร์หน้าจอ ถ้าเป็นเครื่อง Windows ต้อง C C L S นะครับ แต่เครื่อง Mac ต้องเป็น clear อย่างนี้นะนะครับก็ละคราวนี้ก็ถ้าเป็นกรณีเขาเรียกว่าเราต้องการจะเปลี่ยนพอร์ตแล้วก็ขีดขีดพอร์ตเข้าไป เช่นบางคนต้องการพอร์ตอื่น เช่นพอร์ต สามพัน นะครับ ก็ enter อันนี้ก็จะ run อยู่ที่พอร์ต สามพัน เราสามารถไปที่ ยู อาร์ แอล นี้นะครับโดยการกดจิ้มนะครับ กด Command หรือ Control ค้างไว้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันวิ่งมาละ ก็จะเจอคำว่า hello นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าเรา map ที่ route นี้ ถ้าเกิดผมทำการใส่เป็นอีก route หนึ่งแล้วกันนะ ผมก็อาจจะทำการก๊อปนี้มาเลยนะครับ แล้วก็ทำการสร้างฟังก์ชันขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่า test แล้วกัน หรือ hi ก็ได้นะครับ ก็ <coughs> อาจจะเป็น hi นะครับ แบบชื่อฟังก์ชัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น hi นะครับคราวนี้ตรงนี้เป็นไรล่ะนะครับ เราสามารถที่จะทำการนิยามตัว parameter ขึ้นมา parameter นะครับหรือ argument ที่เรากำหนดตรงนี้เนี่ย มันจะส่วนมากมันมันแล้วแต่กรณีนะครับ แต่ในกรณีเนี่ย ถ้าเราเป็น string ธรรมดา เช่น name นะครับ แล้วก็ str นะครับ ก็คือ type เป็น string นะไอตัว name เนี่ย ก็จะกลายเป็น string query เอาล่ะ เพื่อเห็นภาพนะครับ ผมก็ทำการใส่คำว่า name เข้าไปตรงนี้ จากนั้นเนี่ย ผมก็จะกลับมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็น hi แล้วก็ string query แล้วผมก็ใส่คำว่า name เท่ากับเล็ก คุณก็จะเห็น hi เล็กนะครับ นั่นคือหลักการของมันนะครับ ก็คือง่ายๆทำการ นิยามเจ้าตัว parameter ที่ตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าเกิดเรานิยามโดยที่ไม่มีการ map อะไรเลยนะนะครับ เจ้าตัวเนี่ยมันก็จะเป็น string query โดยโดย default นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณมีมากกว่านี้นะครับก็ <coughs> สามารถทำได้ เช่น comma นะครับเราอาจจะเป็นคำว่าอะไรอะเป็น reply แล้วกัน แล้วเราก็ใส่ string เข้าไปนะครับจากนั้นผมจะทำการต่อด้วยอะไรบางอย่างเข้าไปนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ reply แล้วก็แก้ด้วยคำว่า reply เงี้ยง่ายๆนะครับคราวนี้ก็มาดูกันนะครับ ผมก็จะทำการใส่ question mark นะครับถ้าที่ทำการ reload ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะ error เนื่องจากว่ามันไม่ครบนะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยเราผมคาดหวังว่ามันจะต้องส่ง reply มาด้วย แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า เฮ้ย จะส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้ ก็จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมันจะมีเคสที่เป็น optional เราสามารถใส่เป็นลักษณะเนี่ย optional พอกดอีกทีก็มันจะไม่ error ละ มันก็จะมองว่าจะส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะบังคับมันส่งอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ ก็เราก็ทำได้ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ผมก็จะต้องส่งมาก็จะเป็นนะ question นะครับ แล้วก็ reply แล้วก็ตามด้วยคำว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกันง่ายๆนะครับ ก็จะเป็น reply แต่รู้สึกเหมือนผมจะพิมพ์ตรงนี้ผิดนิดนึงนะครับ ต้องใส่เครื่องหมาย and อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ question mark น่าจะลบออกนิดนึงนะครับ โอเคได้ละ ผมจะก๊อปตรงนี้แล้วก็ทิ้งไว้ที่ตรงบริเวณนี้แล้วกัน เหมือนกับเป็นหมายเหตุนะครับ เอาล่ะ คราวนี้ถ้าเกิดเป็น parameter ล่ะ ก็ได้ครับ ก็คือแบบนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนแบบ post ด้วยนะครับ คราวนี้ก็ลองมาดูแบบที่เป็นตัวนี้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ get แล้วก็เช่น หนึ่ง พอคุณ enter เข้าไปก็จะเห็นว่านะครับไอ้หนึ่งเนี่ยจะกลายมาอยู่อย่างนี้ เนื่องจากว่าเราสามารถ map นะครับ ก็คือไอ้เครื่องหมายปีกาเนี่ยนะครับ เราสามารถ map ว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันคือยิงเข้ามาผ่าน parameter แต่ถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้ประกาศอยู่ที่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่ลอยๆ ตัวนี้มันจะมองว่าจะเป็นลักษณะของ string query นั่นเองนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปเคสที่เป็นพวก เอช ที ที พี post นะครับ อะไรพวกเนี้ยว่าทำงานยังไงเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าข้อดีของเจ้าตัว Fast เอ พี ไอ เนี่ย คือมัน integrate เจ้าตัว Swagger Swagger ก็คือจะเป็น Open เอ พี ไอ อันหนึ่งที่เอาไว้ generate ตัว document แต่ว่า document ที่มัน gen ออกมาเนี่ยนะครับ มัน auto gen เลยแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่า Python เป็นภาษาที่เป็น strong type คือมันมันมี data type ของมันนะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ย นอกจากเอกสารที่มัน gen ให้เนี่ย มันจะมีความสามารถอื่นอีกครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ดูนะ ผมจะทำการใส่เครื่องหมายใส่ path ที่ชื่อว่า doc นะครับ แล้ว enter อันนี้ก็จะเป็น default ของมันเลย เราสามารถทำการใช้ตัว doc ที่มัน gen ให้เนี่ยนะครับทำการเหมือน test ได้ด้วย ตัวอย่างเช่นผมยิงคำว่า get มันก็จะขึ้นหน้าฟอร์มแบบนี้ให้ผมเลยนะครับ ผมจำเป็นต้องทำการใส่คำว่า try it out ก่อน อันนั้นจะเด้งขึ้นมา ผมก็จะใส่คำว่า leg แล้วก็ ห้าห้าห้า ก็คือพูดง่ายๆมันสร้างฟอร์ม input ให้เราเลยนะครับ เราก็สามารถทำการจำลองยิงจากนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องสร้าง Postman หรือเขียนโค้ด curl เอง เราก็สามารถใช้ตัวนี้ในการ gen ให้เราได้ด้วย ก็สบายเลยนะครับ ก็อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ เอาละคราวนี้ผมจะลบแล้วก็กลับนะครับมาที่ตรงบริเวณที่ root เหมือนเดิม คราวนี้ผมจะลองเขาเรียกว่าสอนคุณยิงข้อมูลแบบที่เป็น เอช ที ที พี post มั่งทำยังไงล่ะ ผมจะลองจำลองเป็นกรณี login แล้วกัน ผมจะทำการ copy ด้านบนมานะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นคำว่า post วงเล็บนะครับ แล้วก็ slash login คราวนี้เนี่ยผม login นะเวลาแบบ post เนี่ยผมจะทำการแนบข้อมูลผ่านเจ้าตัวเขาเรียกว่า เอช ที ที พี body เข้ามานะครับ ในรูปแบบมาตรฐานคือ JSON ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะต้องเขาเรียกว่าสร้างเป็นลักษณะเขาเรียกโมเดลนะครับ เป็นเป็นคลาสขึ้นมา ผมจะทำการลบนี้ก่อนนะ แล้วก็ลองเขาเรียกว่ามโนว่านะผมจะมีการรับ Object มาตัวหนึ่งที่ชื่อว่า user มาจากคลาสที่ชื่อว่า user นะครับ เอาละคราวนี้คลาสนี้ไม่มีใช่ไหมผมจำเป็นต้องทำการสร้างคลาสนี้ขึ้นมา โดยคลาสเนี่ยจะต้อง inherit หรือสืบทอดมาจากตัวที่ชื่อว่าตัว model base นะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ตัวโมดูลเพิ่มที่ชื่อว่านะครับ py pydantic นะครับ ก็ from ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า pydantic นะครับ แล้วก็ import ตัวที่ชื่อว่ารู้สึกจะเป็นชื่อว่า base model นะครับ เป็น base model ตัวนี้เนี่ยประเด็นคือถ้าเกิดเรายังไม่มีเนี่ย เราต้องลงมันก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาที่ตรงนี้ แล้วก็ทำการ pip นะครับแล้วก็ สาม แล้วก็ install แล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว Pydantic เข้าไปนะครับ ก็หลังนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็กลับมารันใหม่เหมือนเดิม คราวนี้วิธีการทำทำยังไงก็คือใต้หลังจากที่เราสร้าง instance ของเจ้าตัว Fast เอ พี ไอ ที่ชื่อว่า App เราทำการนิยามคลาสขึ้นมานะครับ ที่ชื่อว่า user เหมือนเมื่อกี้นี้แหละ แล้วก็ inherit มาจากตัว base model นะครับ เราเริ่มทำการนิยามนะครับตัว field นะครับที่จะแทนตัว field ต่างๆใน เอช ที ที พี body ขึ้นมาก็คือได้แก่ username นะครับ แล้วระบุ type เข้าไป password ระบุ type เข้าไป เราอาจจะใส่เป็นพวกลักษณะของ optional ได้ด้วยนะครับ ก็ในเคสนี้เราก็ใช้ตัว optional ที่มาจาก module typing นะครับ แล้วก็ทำการระบุ type มัน แล้วก็บอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยจะส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่ส่งมาเนี่ยก็ให้เป็นคำว่า normal แล้วกัน ก็คืออารมณ์เหมือน user คนเนี้ยมีสิทธิ์เป็น normal นะครับ ดังนั้นเราก็จะครบองค์ประชุมละ คราวนี้เราคงทดสอบใช่ไหมเราก็จะทำการ echo กลับไปแล้วกันนะครับ พูดง่ายๆยิงอะไรมาปุ๊บเราก็ echo กลับไป ผมก็ echo ด้วยตัว user เนี่ยนะกลับไป ก็มาดูกันครับว่ามันจะทำงานยังไง ผมเอากลับมาที่ตรงบริเวณนี้ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็น เอช ที ที พี post นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว doc ของมันในการช่วยนะครับ ผมก็จะที่ post ครับ แล้วก็กดเข้าไป จากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะเหมือนกับมีให้กด try out แล้วก็สังเกตเห็นว่าตัวนี้เนี่ย request เนี่ยมันก็จะรู้เลยว่าเราจะยิงเป็นแบบ JSON นะครับ แล้วกด try out มันก็จะเป็นข้อมูลแบบ JSON นะครับ ซึ่งจริงๆเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าต้องใส่ parameter อะไรเข้าไปตรงนี้ เพื่อบอกว่าที่เราจะใช้เนี่ยเป็นแบบ JSON หรือเป็นแบบ ยู อาร์ แอล encoded แต่ว่า default มันจะเป็น JSON ตรงนี้ผมก็จะเริ่มใส่เช่น username คือ root นะครับ password หนึ่ง สอง สี่ นะครับ แล้วก็ตัว level เนี่ย ถ้าเกิดผมไม่ส่งมันก็จะเป็น normal จะลองลบทิ้งดูนะครับ แล้วก็ลองกด try ดูนะครับ กด execute ดู แล้วก็จะเห็นว่ามันสามารถ echo นะครับ ข้อมูลกลับมาได้ถูกต้องเลยนะครับ ที่เป็น เอช ที ที พี post นะครับ แล้วก็ default ก็จะเป็น normal แต่ถ้าเกิดเราใส่ตรงนี้นะครับ เข้าไปว่าเช่นเป็น admin นะครับผมกดใหม่นะครับปุ๊บมันก็จะทำการสามารถรับข้อมูลเข้ามาได้ด้วย ซึ่งนี่เป็นความสามารถที่น้อยมากๆของมันที่เป็นความสามารถเพียงแค่ส่วนหนึ่งของมันเท่านั้นนะครับ จริงๆตัว Fast เอ พี ไอ ก็ยังสามารถทำอะไรมากกว่านี้ เช่นการแบ่ง route ซึ่งเนื้อหาต่างๆ พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทยอยทำมา แต่ถ้าเกิดเราต้องการคลิปวิดีโอฉบับเต็มนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเนื้อหาฉบับเต็มพร้อมกับ support นะครับแล้วก็สิทธิ์ในการสอบ cert เนี่ยก็ผมอยากจะรบกวนขายของนิดนึงนะครับ ก็โฆษณานะก็สามารถเข้ามาดูหลักสูตรของทาง Code Mobile ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ย Code Mobile เนี่ยก็มีหลักสูตร Python นะครับที่เป็นเจ้าตัว Fast เอ พี ไอ นะครับ รายละเอียดเนี่ยผมไม่ขอพูดมากในคลิปนี้นะครับ เราสามารถไปดูจากในลิงก์ของ Video online ได้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Fast เอ พี ไอ นะครับตรงนี้นะนะครับ ก็จะมีการ integrate สอนทำเวิร์กช็อปนะครับ Database ต่างๆ แล้วก็มีการทำเวิร์กช็อปที่เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับระบบ Stock นะครับ เชื่อมต่อกับ React นะครับ ก็สามารถลองดูรายละเอียดในนี้ได้นะครับเนื้อหา แต่ว่าผมยังไม่ได้อัปโหลดรูปอะไรมากมายเข้าไป ก็เดี๋ยวทยอยอัปโหลดนะครับ โอเค ในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับผมจะอัปโหลด Source code ตรงนี้ขึ้นไปที่ GitHub นะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าจริงๆ เอางี้แล้วกัน Source code เนี่ย เดี๋ยวผมจะอัปโหลดขึ้น GitHub แล้วก็จะทิ้งไอ้เจ้าตัวลิงก์ Source code เนี่ยไว้ใต้ description ตัวนี้นะครับ พวกเราก็สามารถไปลองดูได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ